เขาบอกว่าอยู่ในสระตรงที่รุดตอดอ่ะ
จ้ะ
ให้ไปงมหาได้เลยเขาร้องไห้มากเลยร้องไห้มาเลยหนาว
นี่คือคุณเสียงอรไทยพี่สาวที่หายไปจริงๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
อืม
แล้ววิญญาณพี่สาวบอกให้มาชี้จุดเลยให้ช่วยนำร่างขึ้นมาจากสระน้ำที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับเขาก็เลยพากันไปงมไง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าคุณอรไทยเนี่ยแกเป็นภรรยาของชาวสวิตเซอร์แลนด์หายตัวไปเนี่ยนะครับยี่สิบวันผ่านมาแล้วนะ
อืม
นะฮะก็ก่อนหน้านี้มีเรื่องของกล้องวงจรปิดมีผู้ต้องสงสัยมีอะไรแบบเนี้ยแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยล่าสุดเขาต้องไประดมค้นหากันในน้ำเพราะเขาบอกว่าเหมือนกับมีวิญญาณมาบอกว่าอยู่จุดนี้หนาวมากผมจะไล่เรียงเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะเดี๋ยวไปดูย้อนต้นเรื่องกันก่อนว่าคุณอรไทยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหายไปได้ยังไง
ค่ะ
คุณอรไทยโพสีงามนะครับ สามีเธอชื่อคุณโรแลนด์เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นสามีใหม่คนหนึ่งนะเพราะก่อนหน้านี้สามีชาวสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งมรดกไว้ให้สิบสามล้านบาทนะครับ แต่คุณอรไทยหายตัวไปตั้งแต่แปดมกราคมตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าแล้ว
อืม
ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับยังไม่พบตัว ทีนี้ไปพบพิรุธสามีคนใหม่คือโรแลนด์เนี่ยหลายอย่างนะครับ ทีมข่าวช่องแปดก่อนหน้านี้ไปได้ภาพวงจรปิดมาคุณผู้ชมครับไล่ไปดูเลยคืนวันที่หายตัวไป สี่ทุ่มสิบสองนาที จะเห็นว่า จะเป็นภาพสามีฝรั่งเนี่ยนะครับนายโรแลนด์เนี่ยสวมเสื้อยืดกางเกงยีนเปิดประตูบ้านมาหยิบรองเท้าผ้าใบ แต่โรแลนด์บอกกับญาติว่าเนี่ยกำลังจะเข้านอน หลังจากนั้นครับสี่ทุ่มสี่สิบนาที
อืม
โรแลนด์มาเปิดประตูห้องแต่ครั้งนี้เอาอิฐบล็อกเข้าไป ดึกแล้วเอาไปทำไม
โอ้ เออนั่นยกอิฐบล็อก
อ่า
โอ้
ที่แปลกคือนะฮะ ก่อนเขาเรียกอะไรเข้ามาแล้วปีนออกทางหน้าต่างอะนะครับเข้าประตู
อืม เข้าประตูแต่ปีนออกหน้าต่างนี่มันดูพิรุธละ
เอาเอาอิฐบล็อกเข้าไปแต่ปีนออกทางหน้าต่าง
เออ ค่ะ
อ่ะนี่นะฮะ ถัดมาอีกแปดนาทีเออขออภัยอีกชั่วโมงหนึ่งแปดนาทีเวลาห้าทุ่มสี่สิบแปด โรแลนด์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางหลังบ้านแต่ตอนนั้นเนี่ยภาพวงจรปิด เห็นแค่แบบเนี้ยแวบๆออกไปฮะ ไม่เห็นว่ามีใครซ้อนไปด้วยยังไงหรือเปล่า หลังจากนั้นครับเที่ยงคืนสี่สิบสี่นาที ไปดูวงจรปิดหน้าปากซอยมันมืดมากนะครับ
อืม
เนี่ยนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งสวมชุดดำเดินมุ่งหน้าไปบ้านพักของผู้สูญหายคือคุณอรไทย ตอนหลังมาพิสูจน์ทราบว่าผู้ชายที่เงาตะคุ่มตะคุ่มคนนี้คือโรแลนด์
อืม
สามีใหม่ของเธอนั่นเองนะครับและรุ่งเช้าโรแลนด์ก็ขนกระเป๋าเสื้อผ้าออกไปนะครับ
ค่ะ
ใส่รถเก๋งฮอนด้าสีดำ
ค่ะ
แวะไปคุยกับพ่อคุณอรไทยก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถออกไป
เออ
นี่เป็นเขาเรียกการไล่เลียงภาพวงจรปิดนะฮะ
เนี่ยพอดูวงจรปิดที่พี่โจไล่เลียงมาคุณผู้ชมมันดูมีพิรุธจริงๆนะ
เออแปลกๆ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปเจอน้องสาวของผู้สูญหายนะคะคุณธิดารัตน์โพสีงามอายุสามสิบเอ็ดปี เขาเล่าแบบนี้ว่าสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์ของพี่สาวที่อยู่กันมานานกว่าสองปีเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเขาทิ้งมรดกให้พี่สาวสิบสามล้าน
อืม
เยอะนะคะ
ครับ
ก่อนที่พี่สาวจะมาคบกับนายโรแลนด์สามีคนปัจจุบันเป็นชาวสวิสเหมือนกันค่ะเธอจำได้แม่นว่าคืนวันที่แปดมกราคมก่อนพี่สาวหายตัวไป เธอกับญาติดื่มกินกันอยู่ที่หน้าบ้านก็อยู่ติดกับบ้านพี่สาวแหละได้ยินพี่สาวทะเลาะกับสามีคือนายโรแลนด์ค่ะได้ยินเสียงว่าทะเลาะกันจริงๆก่อนจะเห็นพี่สาวเดินร้องห่มร้องไห้เข้าไปในบ้านพอตกกลางคืนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แต่เธอก็ไม่ได้สนใจพอมารุ่งเช้าเห็นโรแลนด์หอบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สองถึงสาม ใบขึ้นรถเก๋งออกจากบ้านไปและก็ไม่เห็นพี่สาวอีกเลยนับแต่วันนั้น โทรถามในโรแลนด์ในโรแลนด์รับสายนะคะแต่อ้างว่าพี่สาวไปเล่นไพ่
อืม
ส่วนในโรแลนด์อ้างว่าอ๋อที่ฉันถือกระเป๋าออกจากบ้านไปใบใหญ่เนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนที่พัทยาทีนี้ผ่านไปสองวันสิบมกราคมโรแลนด์กลับมาบ้าน มาคนเดียวค่ะโดยไม่เห็นแม้แต่เงาของพี่สาวเธอเลยต่อมาไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวจอดทิ้งเอาไว้ที่ทุ่งนาห่างจากบ้านสองกิโลเมตรไปเจอหมวกกันน็อกถูกเผาจนไหม้เกรียม
ครับ
นายโรแลนด์บอกว่าพี่สาวเป็นคนขี่ออกมาจากบ้าน โอ้ฟังแบบนี้ก็พิรุธเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมและผู้ต้องสงสัยก็พุ่งเป้าไปที่โรแลนด์ทีนี้น้องสาวบอกว่าชีวิตรักของนายโรแลนด์และพี่สาวเนี่ยดูรักกันดีแต่ก็มีการทะเลาะกันบ้างนะก่อนหน้านี้ไม่นานพี่สาวเพิ่งมาระบายให้ฟังว่าจับได้ว่าโรแลนด์แอบไปมีชู้ค่ะ
อืม ครับ อืม
จนมีปากเสียงกันโรแลนด์ตบพี่สาวทำร้ายร่างกายและพิรุธก็คือหลังจากพี่สาวหายไปนายโรแลนด์ไม่เคยช่วยตามหาหรือ
ทำร้าย
คือจะถามอะไรเนี่ยถามว่าเจอไหมอะไรยังไงเนี่ย
มันผิดวิสัย
มันผิดวิสัยสามีอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
อืม
น้องสาวก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความกับทางตำรวจนะคะ
ครับโรแลนด์เขาก็ไม่ได้ปิดปากเงียบนะเขาก็มาเล่าเรื่องราวนี้เหมือนกันทางฝั่งเขาเนี่ยแต่เล่าผ่านลูกสาวลูกที่ติดคุณอรไทยอะนะครับบอกว่าก่อนที่เมียหายไปเขายอมรับทะเลาะกันแรงจริงเรื่องไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นมะเร็งที่พัทยาหลังจากนั้นเขาบอกเขานอนตามปกติ นะฮะไม่เห็นเมียอีกเลยคือมันขัดแย้งอะคุณเมื่อกี้วงจรปิดเราเห็นโรแลนด์เดินตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มไปนะ
อืม ใช่ ค่ะ
โรแลนด์ยังบอกว่าคิดถึงและเป็นห่วงเมียมากครับ
อืม
นะฮะหวังว่าเมียจะกลับมาโดยเร็วเพราะว่าไม่มีเมียแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
โอ้
เขาหวังว่าจะฝากชีวิตเอาไว้ที่เมืองไทยที่นี่แล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม นะฮะหลังจากที่คุณอรไทยหายไปนานเนี่ยคุณธิดารัตน์น้องสาวก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามหนึ่งโคราช ช่วยกันลมงงงมหาร่างคุณอรไทยหน่อย ทำไมหายไปยี่สิบกว่าวันแล้วเพิ่งมางมตรงจุดนี้ นะฮะคือจุดเนี้ยมันเป็นเหมือนกับอยู่หลังบ้านป้าใกล้ใกล้ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ มีคุณป้าเนี่ยเขาไปอยู่กรุงเทพแล้วโทรศัพท์มาหาคุณธิดารัตน์ไง บอกอย่างนี้ ป้าบอกเธอ ถูกคุณวิญญาณคุณอรไทยเข้าสิง
อ๋อ
ป้าเคยอยู่ใกล้ๆบ้านนะ
เออ
บอกอยู่ดีถูกวิญญาณคุณอรไทยเข้าสิงแล้วขอโทรศัพท์คุยกับทางน้องสาวหน่อย
อ๋อนี่เหรอคะจึงเป็นภาพนี่ขณะนี้คุยกับวิญญาณเหรอ
ใช่
โอ้
นี่นะฮะทันทีที่เธอคุยกับคนคุณป้าเนี่ยที่บอกว่าโดนสิงร่าง
อ่าอ่า
เธอบอกมั่นใจเลยนี่คือพี่สาวเธอ นี่คือคุณเสียงอรไทยพี่สาวที่หายไปจริงๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
อืม
แล้ววิญญาณพี่สาวบอกให้มาชี้จุดเลยให้ช่วยนำร่างขึ้นมาจากสระน้ำที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับเขาก็เลยพากันไปงมไง
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นที่มาว่าทำไมฮุกสามหนึ่งถึงมาช่วยกันงม เพราะตามที่ เหมือนกับวิญญาณของคุณอรไทยให้ข้อมูลกับน้องสาวให้ข้อมูลว่ามันเอาพี่ใส่ถุงดำ ขึ้นรถคันขาวมาทิ้งไว้ในสระน้ำช่วยพี่ด้วยพี่หนาว
โหนี่คือข้อความ
แล้วแล้วให้เป็นฉากๆอะคุณลองคิดดูแล้วกันเออถ้าเป็นคุณป้าพูดเองคุณป้าจะรู้ข้อมูลมีรถสีขาวมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออเออ อืม
คุณน้องสาวคุณธิดารัตน์ก็เลยมั่นใจว่าเป็นคุณอรไทยวิญญาณคุณอรไทยเลยขอให้กู้ภัยลงมาช่วยนะครับไปฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เป็นพี่ไทย ที่เขาร่างลูกสาวนะคะบอกว่าให้โทรมาเบอร์นี้แล้วแกก็ร้องร้องบอกให้ช่วยพี่หน่อย
อ่า ก็คือว่า
กุ้งช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
ก็คือว่าโทรมาเป็นเสียง
เสียงแกค่ะเป็นเสียงที่แกร้องอะค่ะเข้าร่างอยู่อะค่ะแกบอกว่าแกอยู่ในถุงดำ
อ่า อืม
อยู่ในถุงดำ
อืม
บอกมันเอาพี่ใส่รถคันขาวมา
อืม
หน้ารถ
อืม
มันเอาพี่เขาใส่มามาทิ้งไว้ในสระ
อืม
จ้ะ ช่วยพี่ด้วยพี่หนาว
โอ้โหแล้วภารกิจของกู้ภัยคุณว่าลุ้นนะ
ลุ้นดิ
ถ้าเจอนี่คือแบบเฮ้ย
ขนลุกเลยนะ
คือแบบเฮ้ยเรื่องอย่างนี้มันก็เหนือธรรมชาตินะ
ใช่ใช่
แต่ปรากฏการค้นหาค่ำคืนที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงยังไม่เจอครับ
เจอไหมคะ โอ้
ยังไม่เจอยังไม่เจอร่างยังไม่เจอหลักฐานที่เชื่อมโยงกับตัวคุณอรไทยผู้สูญหายเลยเจ้าหน้าที่ฮุกเขาบอกเดี๋ยวขอยุติไว้ก่อน แต่ทางญาติยังมั่นใจโดยเฉพาะคุณธิดารัตน์น้องสาวเนี่ยเขาบอกเสียงที่คุยโทรศัพท์มาเนี่ยเป็นเสียงคุณอรไทยจริง ตอนนี้เขาเลยยังไม่เขาเรียก ยังไม่หมดหวังที่จะเจอร่างนะครับเขาก็เตรียมขออนุญาตเจ้าของสระน้ำ
ค่ะ ค่ะ
บอกขออย่างนี้ได้ไหม
อืม
ขอสูบน้ำออกจากสระให้หมดก่อน เพื่อที่จะค้นหาร่างอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
อ๋อ อืมเดี๋ยวต้องรอเจ้าของสระอนุญาตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เออเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรารอติดตามด้วยแต่ทีนี้ในมุมคดีคุณผู้ชมผู้กำกับสภ.นะ ผู้กำกับสภ.คอนบุรีค่ะพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญ สอบปากคำไปแล้วเจ็ดปากนะคะท่านบอกแบบนี้รวมทั้งตัวของสามีเพื่อนชาวต่างชาติที่นายโรงแรมไปเยี่ยม
อืม
แล้วก็ได้ส่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในบ้านพักจุดสุดท้ายที่เธอหายตัวไปส่วนนายโรแลนด์แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับตำรวจค่ะ ให้เก็บหนังสือเดินทางเอาไว้เลยว่าผมจะไม่หนีนะไม่หนีไม่หนีพร้อมให้ความร่วมมือในการสอบสวนทุกอย่างด้วย
อ๋อไม่หนี อ่าอ่าอ่า อืมอืม
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าวันนี้นะคะช่องแปดของเราคงได้เกาะติดกันด้วยเหมือนกัน